ในโลกที่หมุนเร็วมากๆของสตาร์ทอัพสายเทคเนี่ยนะครับ ปัญหาและความขัดแย้งเนี่ยมันไม่ใช่แค่สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะ แต่ต้องบอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปแล้วครับ ทีนี้คำถามที่หลายคนน่าจะคิดในใจก็คือพอมีเรื่องขัดแย้งกันในทีมเนี่ย มันเป็นสัญญาณเตือนว่าองค์กรเรากำลังจะพังแล้วหรือเปล่า ถ้าถามตามสัญชาตญาณหลายคนก็คงจะพยักหน้าเห็นด้วยแหละครับ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเราลองมองอีกมุมล่ะครับ จะเป็นยังไงถ้าความขัดแย้งที่ถูกจัดการอย่างถูกวิธีเนี่ย มันไม่ใช่จุดจบ แต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้น เป็นเหมือนเครื่องยนต์ที่ทรงพลังที่สุดที่จะขับเคลื่อนนวัตกรรมใหม่ๆให้เกิดขึ้นได้ เพื่อที่จะเข้าใจพลังของมันเนี่ยนะครับ เราต้องเริ่มจากการนิยามคำว่าปัญหากันใหม่ก่อนเลย แล้วก็มาทำความรู้จักกับแนวคิดที่เรียกว่าความขัดแย้งเชิงสร้างสรรค์กันครับ เอาจริงๆแล้วปัญหาเนี่ยถ้ามองให้ง่ายที่สุดเลยนะ มันก็คือแค่ช่องว่างระหว่างจุดที่เรายืนอยู่ตอนนี้ กับจุดที่เราอยากจะไปให้ถึง เป็นแค่ระยะห่างระหว่างความเป็นจริงกับความคาดหวัง พอเรามองแบบนี้ปุ๊บ ปัญหามันก็ไม่ได้ดูน่ากลัวเหมือนเดิมแล้ว แต่มันกลายเป็นเหมือนพื้นที่ว่างๆ ที่รอให้เราเข้าไปเติมเต็มด้วยไอเดียดีๆ นั่นเอง และในช่องว่างนั่นแหละครับที่ความขัดแย้งเชิงสร้างสรรค์ หรือ constructive conflict จะเข้ามามีบทบาทสำคัญ มันไม่ใช่เรื่องร้ายนะครับ แต่เป็นสิ่งจำเป็นมาก ๆ ที่จะช่วยลับคมไอเดียของเรา เพราะมันจะบังคับให้เราต้องมองปัญหาจากทุกมุม แล้วก็ท้าทายความคิดเดิม ๆ ที่อาจจะฉุดรั้งเราไว้อยู่ก็เป็นได้ เอาละครับ ก่อนที่เราจะแก้ปัญหาอะไรสักอย่างได้เนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เราต้องเข้าใจต้นตอที่แท้จริงของมันให้ได้ก่อน ไม่ใช่แค่จัดการกับอาการที่เราเห็นอยู่ผิวเผิน การแก้ปัญหาที่อาการเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราเป็นไข้แล้วกินยาแก้ปวดนั่นแหละครับ คือมันช่วยให้รู้สึกดีขึ้นพับเดียวนะ แต่ว่าไม่ได้รักษาการติดเชื้อที่ต้นเหตุจริง ๆ ยอดขายที่ตกลง หรือว่าลูกค้าที่บ่นเยอะขึ้นเนี่ยมันเป็นแค่อาการครับ งานของเราก็คือการสืบให้ลึกลงไปอีก เพื่อหาโรคที่แท้จริงให้เจอ และเครื่องมือสำคัญของนักสืบองค์กรก็คือ Root Cause Analysis หรือ RCA เนี่ยแหละครับ มันไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะ แต่มันเป็นกระบวนการที่เหมือนกับการชันสูตรเลย เพื่อค้นหาต้นตอที่แท้จริง และทำให้เรามั่นใจได้ว่าปัญหานั้นน่ะจะไม่กลับมาเกิดขึ้นซ้ำอีก มาลองดูตัวอย่างคลาสสิกนี้กันครับ แอปล่มคำถามแรกเลยทำไม อ๋อเซิร์ฟเวอร์ล่ม คนส่วนใหญ่อาจจะหยุดแค่นี้แล้วก็ไปซ่อมเซิร์ฟเวอร์ แต่เราต้องถามต่อครับทำไมล่ะ เพราะ traffic มันสูงเกินไป แล้วทำไมล่ะ เพราะเราไม่ได้วางแผนรองรับการเติบโต และพอเราถามไปเรื่อยๆจนสุดทางเนี่ย เราก็จะเจอต้นตอที่แท้จริง ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เรื่องเทคนิคเลยด้วยซ้ำแต่เป็นเรื่องการขาดการวิเคราะห์แนวโน้มตลาดนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ ทีนี้พอเราเข้าใจด้านเทคนิคของการวิเคราะห์ปัญหาไปแล้ว ก็ถึงเวลามาดูอีกด้านหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือเรื่องของคน การสื่อสาร และก็อารมณ์ครับ หัวใจของการจัดการความขัดแย้งระหว่างคนกับคนเนี่ยคือการเปลี่ยนสนามรบให้กลายเป็นโต๊ะเจรจาครับ เป้าหมายไม่ใช่การหาว่าใครชนะ ใครแพ้นะ แต่คือการมองหาทางออกที่ทุกฝ่ายรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ชนะร่วมกันนะ โอ้โห พลังของการสื่อสารนี่มันซ่อนอยู่ในคำเล็ก ๆ จริง ๆ นะครับ แค่การเปลี่ยนจากคำว่า คุณทำให้ที่มันเหมือนการเป็นการชี้นิ้วกล่าวหาเนี่ย มาเป็นคำว่าฉันรู้สึก ที่เป็นการเปิดเผยความรู้สึกของเรา แล้วก็ดึงโฟกัสกลับมาที่ตัวปัญหา มันสามารถเปลี่ยนบรรยากาศที่กำลังตึงเครียด ให้กลายเป็นการพูดคุยที่สร้างสรรค์ขึ้นมาได้ทันทีเลย แต่แน่นอนครับว่าเครื่องมือทั้งหมดที่เราพูดกันมาเนี่ยมันจะไร้ความหมายไปเลยถ้าขาดรากฐานที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือความฉลาดทางอารมณ์หรือ EQ เพราะการที่เราจะเข้าใจคนอื่นได้เนี่ยเราต้องเริ่มจากการเข้าใจอารมณ์ของตัวเองก่อน แล้วก็สามารถจัดการกับมันอย่างสร้างสรรค์ เพื่อที่จะสร้างสะพานแห่งความเข้าใจแทนที่จะไปสร้างกำแพงแห่งความขัดแย้งครับ เอาละครับ พอเรามีเครื่องมือแล้ว เข้าใจเรื่องอารมณ์แล้ว ขั้นต่อไปก็คือการเลือกกลยุทธ์ที่เฉียบคม เพราะว่าไม่ใช่ทุกความขัดแย้งจะจัดการด้วยวิธีเดียวกันได้หมดนะครับ หัวใจสำคัญก็คือการเข้าใจว่ามันไม่มีวิธีจัดการความขัดแย้งแบบ one size fits all หรอกครับ กลยุทธ์ที่ดีที่สุดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ 2 คำถามง่าย ๆ เลยคือ เรื่องนี้มันสำคัญกับเป้าหมายของเราแค่ไหน และ 2. ความสัมพันธ์กับอีกฝ่ายน่ะสำคัญกับเรามากแค่ไหน การเป็นนักแก้ปัญหาที่ชาญฉลาดเนี่ยมันคือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะสู้ เมื่อไหร่ควรจะถอย หรือว่าเมื่อไหร่ควรจะจับมือกันเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุด การเลือกใช้กลยุทธ์ให้ถูกกับสถานการณ์นี่แหละครับ คือสิ่งที่แยกระหว่างมืออาชีพกับมือสมัครเล่น ดังนั้นประเด็นสำคัญที่สุดเลยก็คือการนำเครื่องมือทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมาร้อยเรียงเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ความขัดแย้ง กลายเป็นบ่อเกิดของความแข็งแกร่งครับ เรื่องนี้มีข้อมูลจากโปรเจกต์วิจัยของ Google มายืนยันเลยครับว่า กุญแจสำคัญที่สุดในการสร้างทีมที่ยอดเยี่ยมเนี่ยไม่ใช่การมีแต่คนเก่งๆนะครับ แต่อยู่ที่การสร้าง psychological safety หรือความปลอดภัยทางใจ มันคือการสร้างบรรยากาศที่ทุกคนในทีมรู้สึกปลอดภัยพอที่จะพูดความจริงที่อาจจะสวนกระแส กล้าที่จะเสี่ยงและกล้าที่จะล้มเหลว โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกลงโทษหรือดูไม่ดี ทั้งหมดนี้จะหลอมรวมกันจนกลายเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่งมากๆครับ เป็นที่ที่ความเห็นต่างไม่ใช่อันตราย แต่เป็นข้อมูล เป็นที่ที่ความผิดพลาดคือบทเรียนไม่ใช่คำพิพากษา และเป็นที่ที่ทุกคนมี growth mindset พร้อมจะมองทุกปัญหาเป็นโอกาสในการเติบโตไปด้วยกัน ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ ในความขัดแย้งครั้งต่อไปที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ลองเปลี่ยนคำถามในใจจาก ใครเป็นคนผิด เป็น เอ๊ะ แล้วมันมีโอกาสอะไรซ่อนอยู่ในการเห็นต่างครั้งนี้บ้างนะ เพราะการเปลี่ยนคำถามเพียงเล็กน้อยแค่นี้ อาจจะนำไปสู่นวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็เป็นได้ครับ